สวัสดีครับ ผมช่างกรครับเพจอุปกรณ์โซล่าเซลล์และปั้มน้ำ DC นะครับ วันนี้มาติดตั้งที่บ้านสีฐานนะครับ ภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ข้างหน้าเราจะเป็นภูกระดึงนะครับ ตรงนี้ระยะดูดจะไกลหน่อยนะครับ ประมาณ 40 เมตร คือดูดจากนู่นนะครับ จากห้วย นะครับ คลองธรรมชาติตรงนู้นก็เดินท่อมาเนี่ยครับท่อดูด2 นิ้วนะครับ มาหาตัวปั๊มอยู่ตรงนี้ มาครับผมให้ดูระยะท่อนะฮะ นี่นะครับเดินตามท่อไปเลยครับ
ไปเนินกูนะไอ้มันไหลอ้ามลงกูนะมันเนี่ย
โน่นครับ10 เส้นนะครับ ก็ สายดูดอีก6 เมตร ก็เป็น46 เมตรนะครับ ทั้งหมด ปั๊มตัวนี้ก็เป็นแบบไม่ต้องล่อน้ำนะครับ เราไม่ต้องเติมน้ำให้เต็มท่อดูด เติมแค่ ใส่ตรงหอยโข่งปั๊มนะครับ นี่ครับมาดูครับ ก็เป็นตัวที่ดูดไกลที่สุดตอนนี้ที่ผมส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการ ว่า อยากตั้งปั๊มไว้ข้างบน เพราะเผื่อเวลาน้ำมาจะได้ไม่ต้องย้ายนะครับ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็น ฝายขนาดเล็กนะครับ สายดูดก็ลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับอันนี้ต่อสายดูดลงไปนะครับต่อท่อต่อสายดูด ลงไป เนี่ยครับเป็น คลองนะครับ เป็นฝายน้ำล้นขนาดเล็กไม่ใช่ ตามหมู่บ้านนะฮะที่ไหลมาจากภูกระดึง นะครับ เนี่ยครับ น้ำก็ ไหลเต็มท่อนะครับ เต็มท่ออยู่ครับ นู่นเลยขึ้นเนินไปนู่นเลย แผงอยู่ไกลนู่นครับ40 เมตร ท่อยาว40 เมตร สุดยอดนะครับตัวนี้ แรงจริงๆ ก็ทีแรกคุยกันว่าต้องเอาลงมาข้างล่างถึงจะโดดได้ เพราะว่าตรงนู้นมันสูงและก็ระยะทางมันไกลไม่มั่นใจว่ามันจะโดดได้ไหม แต่ก็ บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวลองดูก่อนเผื่อได้ เพราะว่า ก็อยากลองเหมือนกันว่า ไกลๆแบบนี้ที่มันไม่ชันมากก็คือเป็นเนินขึ้นประมาณ ไม่เกิน2 เมตรครับ เนินนี้ถ้าแนวตั้งนะครับ ประมาณ2 เมตร นะครับมันจะไหลไหม ก็ไหลอยู่นะครับ ถือว่า โอเคนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้2 นิ้ว 2 แผงโมโน360 วัตต์นะครับ พร้อมรถเข็น 19,500 บาทไม่รวมส่งครับ มาส่งที่ สีฐานเนี่ยรวมส่งก็ 21,500 นะครับ ที่ภูกระดึงจังหวัดเลยครับ นี่ครับดู ปั๊มกำลังทำงาน ครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ 087 950 3019 081 205 2371 ครับ ช่างกรครับ ID Line น้องพัดคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั้มน้ำ DC ครับ2 นิ้ว มอเตอร์ 920 วัตต์นะครับ 2 แผงแรงสุดใจครับ บอกเลยตัวจี๊ดครับตัวนี้ ท่อยาวครับ ชอบใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดดาวฝากกดดาวให้ด้วยนะครับในเพจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ